ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบที่เกิดเหตุภายในบ้านของนายสุนทรวิลาวัลย์หรือโกธรโดยใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีแบบ3มิติเพื่อจำลองเหตุการณ์ค่ะและหาว่าตัวละครหรือผู้ก่อเหตุแต่ละคนยืนอยู่ตรงไหนในคืนวันที่เกิดเหตุและความเป็นไปได้ในการยิงปะทะกัน คุณผู้ชมนี่เป็นกราฟิกที่เราจัดทำขึ้นจากข้อมูลที่ได้จากตำรวจนะคะเริ่มจากชั้น2ของบ้านจุดที่คาดว่าเป็นตำแหน่งยืนของผู้ก่อเหตุยิงสจ.โต้ง มีผู้ก่อเหตุร่วมกัน2คนใช้ปืนคนละกระบอกยิงไล่หลังสจ.โต้งและทำให้สจ.โต้งตกบันไดจากชั้น2ลงมาที่ชั้นล่างลักษณะนอนคว่ำจากนั้นหนึ่งในผู้ก่อเหตุตามลงมายิงซ้ำ พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการปราบปรามเปิดเผยว่าการจำลองเหตุการณ์แบบ3มิติเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่สามารถชี้ให้เห็นว่าขณะเกิดเหตุมีใครอยู่ที่ไหนและทำหน้าที่อะไร
ข้อดีก็ทำให้เราเห็นทิศทางของรูปเรื่องได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะเหตุเกิดในบ้านพักเนี่ย เราอาจจะยังไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าข้อมูลทางพิสูจน์หลักฐาน ทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นทิศทางอะไรมากขึ้นครับ
ชุดสืบสวนให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าขณะนี้ยังไม่พบหลักฐานบ่งชี้ว่ามีผู้หลบหนีออกไปทางประตูด้านหลังบ้านตามที่มีข้อสงสัยค่ะ